คลิปนี้นะครับพามาชมห้องพักของ The Float House River Kwai Resort นะครับที่กาญจนบุรีนะฮะ
พอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บ โอ้โห ของกิน เพียบ ปลั๊กไฟมีให้ฟรี Wi-Fi มี เตียง โอ้โห เพนท์เฮาส์มากนะครับ สวยจริง สมกับที่เป็น 5 ดาว มีชุดโซฟาด้วย เตียงตั้งอยู่ตรงกลางเลย วันธรรมดา 4,900 วันหยุด 5,800 โอ้ตู้นี้ ตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้นี้เก็บเสื้อชูชีพด้วย ตรงนี้มีที่ วางกระเป๋า โต๊ะทำงานเครื่องแป้งนะครับ โต๊ะแต่งหน้า ปลั๊กไฟด้วย ห้องน้ำไหมห้องน้ำ ห้องน้ำก็ แยกส่วนระหว่างห้องส้วมกับห้องอาบน้ำนะครับ โอ้โห สวยมากครับ เป็น ห้องส้วม โอ้สุขภัณฑ์ดีมากนะครับ ตู้เสื้อผ้าก็เปิดได้2ด้าน จากฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้